แล้วก็พี่ไปรักษามาทั่วเลยนะ เสียค่ายามเยอะมากทีละพันสองพันที่เอาไปไปยันวันโลกกัน
อืม อืม อืม
โรคผิวหนงผิวหนังไปหมด
อืม
ไม่รู้สาเหตุไม่รู้อันนี้ใช้สารพัดอย่างใครว่าอะไรดีพี่ใช้หมด
จ้ะ
แต่ แต่
มามาถูกกับน้ำมันงาเนาะ
มาถูกอันเนี้ยลุงดำเขาไปเห็นเขาก็เลยลองซื้อมาให้เราใช้อ่ะแม่มึงลองใช้อันนี้ดู มันเป็นอะไรน้ำมันงาสกัดเย็นอ่ะเราก็เลยลองทาเอ๊ะทาวันแรกอืมมันก็ยิบยิบยับยับคือแบบมันมันต่อต้านกันใช่ไหม
น้ำมันงา ลอง อ่าอ่า อืมอืมอืม
พอวันที่สองมันก็เริ่มเบาลงพอวันที่สามก็อยู่ตัวเออมันนิ่งไม่คันว่ะเราก็เลยทาทาเราก็เลยทาตรงนู้นมั่งตรงนี้ทาทั้งตัวตรงไหนนั่นเดี๋ยวนี้ทาทั้งตัวไม่เป็นไรละหายเกลี้ยงเลยเนี่ย
อืมไม่เป็นไรแล้วดีแล้ว
เดี๋ยวพวกน้องๆมาปีใหม่นะ
อ๋อ จ้ะ
มันก็จะงงเนี่ยนี่เหลือนิดหน่อย ตอนนั้นนะอุ้ยเป็นน่ากลัว
อ๋อ เขาว่าแพ้เหงื่อเห็นพี่ดำว่าเหรอ
ใช่เป็นแพ้เหงื่อเป็นภูมิภูมิเราไม่นี่เป็นโรคแพ้เหงื่อตัวเองถ้าเหงื่อออกแล้วจะเป็นแต่ตอนนี้ไม่เป็นละพอนั้นปุ๊บเราอาบน้ำเราก็ทา
อ๋อ จ้ะ อืม ไม่เป็นละ
ทาเช้าทาเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ดีนะที่พี่แบบว่าทาตลอดบางคนแบบถ้าเกิดว่ายิบยิบยับยับแล้วก็อาจจะไม่ใช้เลยก็ได้เนาะเขาก็คิดว่าจะแพ้เนาะ
ใช่ สองวันสามวันว่าโอเคละ
อ๋อจ้ะ
ว่าโอ้เพิ่งจะมาเจอยาดี
อืมอืม
นี่ก็เลยว่ากลัวมันจะไอ้นี่ก็เลยซื้อไว้สองขวดเลย
จ้ะ
เดี๋ยวน้องมาจากชลบุรีก็จะให้น้องไปสักขวดนึง
อ๋อฝากเขา
อืมเขา คือหลานก็เป็นแบบเหมือนคล้ายๆเราเงี้ยอืม
ใช่ใช่เด็กใช้ดีเห็นบางคนเขาบอก
ใช่ แล้วอันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยก็จะพกไปเนี่ยไปที่ตลาดไอ้ที่มาอินนะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไปให้ เพื่อนลูกเพื่อนเขาเป็นไงเดี๋ยวจะไปให้เขาลองเดี๋ยวจะเทแบ่งให้เขาสักหน่อยนึงให้เขาลองก่อนได้ไงเราค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ จ้ะจ้ะ อ่า ใช่ใช่
อืม แต่มันดีเนาะ
ดีค่ะพี่
ของดีเราก็อยากบอกต่อไง
ใช่มันเป็นธรรมชาติด้วยไง
อื
แต่ก่อนนี้หนูก็ใช้ตอนแรกใต้ตรงใต้ตาหนูก็เหี่ยวย่นนะเป็นคือแบบเหมือนกรรมพันธุ์อะเป็นใต้ตาดำๆตั้งแต่เด็กอะแล้วหนูก็เอามาใช้น้ำมัน
ม อืม ใช่ ของพี่ เป็นแบบน่ากลัวเลยแหละตัวนี่ตกสะเก็ดแบบอืมไปไหนต้องใส่เสื้อแขนยาวต้อง
อืม คือว่าพี่มีวินัยคือใช้ตลอดไม่ไม่ได้หยุดเลยใช่ไหมเออ
ตลอด ใช่ ใช้ตลอด ใช้เช้าเช้าเช้า
ถ้าหยุดหยุดมันก็จะเนาะใช้มั่งหยุดมั่งมันก็จะไม่ดีใช่ไหม
ก็ ก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นใช่ไหม
พี่ลองแล้วก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อลองแล้ว อืมอืมอืม
สองวันสามวันไม่เป็นไร
อืมอืม
อืมก็นั่นอยู่ พอนั่นเราก็ทานมันก็เหมือนเดิมอืมคือแบบมันอยู่ตัวแล้วมั้งเนาะ
อืม จ้ะอยู่ตัวละ
แล้วก็ใช้หลายแบบนะนี่เราก็จะไปบอกต่อบอกต่อไงมันเป็นสมุนไพรแบบสมุนไพรเหมือนชาวของชาวบ้านเราเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ปวดฟันพี่ก็
มันไม่มีสารเคมี
ปวดฟันพี่ก็เอาอมกลั้วหรือไม่ก็เอาแบบสำลีชุบนั่นได้เลยนะ
เมื่อก่อนนี้นะ เป็นแม้กระทั่งหัวนี่ขึ้นตุ่มเต็มเลยนะตัวเองเราก็ทานะเราใส่มือแล้วก็ยิกยิกยิกเหมือนเหมือนใส่น้ำมันผมเลย
อืม จ้ะ มันเลยใช่ไหมเยิ้มเลยใช่ไหม <laughs> อ๋อไม่เยิ้มใช่ไหม
เออใช่ ไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดนั้นนิดหน่อยแล้วเออใส่แบบธรรมชาติของเราเนี้ยเออก็ดีนะผมลุงรากผมดีด้วย
อ๋อจ้ะ อ่า ใช่ใช่
ผมไม่งอกเลย
เออ ผมไม่งอกด้วยได้เห็นว่าดีด้วย
ใช
พี่แอ๊ะพี่แอ๊ะพี่แอ๊ะที่อยู่ตรงบ้านนู้นน่ะแกใช้แกผมแกแบบเงาเลยเด้อหนูเห็นน่ะ
่ อื ม อืม ดีมากเลยเนี่ยเดี๋ยวจะไปแบบไปให้เพื่อนดูไปให้ไอ้นี้
ค่ะ จ้ะ
ให้เขาลองดูเนาะ
ขอบคุณมากค่ะพี่จ้า
ของดีจ้า